สวัสดีค่ะ นางสุมาลีสุมมาศผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองสำโรงนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ โรงเรียนก็เลยจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนโดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันที่บ้านนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนตามที่คุณครูได้มอบแบบฝึก แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอไปให้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าคุณครูผอ.ไม่ได้พบเด็กมานานนะคะผอ.ก็เลยทำคลิปพิเศษขึ้นมาคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ โดยเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพบกับเด็กๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงผอ.ไหมคะ วันนี้นะคะ เด็กๆคิดถึงผอ.ไหมคะ คิดถึงโรงเรียนไหมคะ อ่ะ วันนี้นะคะผอ.ก็คิดถึงเด็กๆมาก คุณครูทุกคนคิดถึงเด็กๆมากเลยนะคะ ก็เลยทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะคะ เพื่อให้เด็กได้ทำเหมือนกับว่ามีกิจกรรมหน้าเสาธงที่โรงเรียนเรานะคะ จะมีคุณครูนะคะ มาแสดงนะคะ มีคลิปวิดีโอให้เด็กๆทำตาม สี่เพลงด้วยกันนะคะ ก็คือเพลงโตไปไม่โกงนะคะ ล้างมือเจ็ดขั้นตอน เพลงแปรงฟัน แล้วก็เพลงสมาธิดอกไม้บานนะคะ เด็กๆทำตามไปด้วยเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วขอเสียงหน่อยนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วลุกขึ้นนะคะ เอามือเท้าสะเอวไว้ค่ะ อ่ะ หลังจากจบสี่เพลงนี้เราก็ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะคะผอ.รักและคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำได้ไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีต่อไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีโตไปไม่โกงลาลาลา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 โตไปไม่โกง มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามาเรามาล้างมือล้างมือ มีขั้นตอนการล้างเจ็ดข้อด้วยกัน ใช้ฝ่ามือถู ใช้ฝ่ามือถูมือเข้าด้วยกัน สองฝ่ามือถูหลังมือ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือกัน สามใช้ฝ่ามือถูนิ้ว สี่ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือห้าชูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ หกที่ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือเจ็ดสุดท้ายก็ไม่ลืมถูรอบรอบข้อมือ ถู ถู มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามาเรามาล้างมือล้างมือ มีขั้นตอนการล้างเจ็ดข้อด้วยกัน ใช้ฝ่ามือถู ใช้ฝ่ามือถูมือเข้าด้วยกัน สองฝ่ามือถูหลังมือ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือกัน สามใช้ฝ่ามือถูนิ้วสี่ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือห้าชูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ หกใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ เจ็ดสุดท้ายก็ไม่ลืมถูรอบรอบข้อมือ ถู ถู มาเรามาล้าง มือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามาเรามาล้างมือล้างมือ มีขั้นตอนการล้างเจ็ดข้อด้วยกันเชื้อโรคที่มันติดมือมา นำพาโรคร้ายมาได้ ทั้งพยาธิและแบคทีเรียอันตรายอันตรายใหญ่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 มาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือกันพวกเราล้างมือมาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือกันพวกเราล้างมือมาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือกันพวกเราล้างมือมาล้างมือมาล้างมือมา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 เรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามาเรามาล้างมือล้างมือ มาล้างมือกันนะ มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามาเรามาล้างมือล้างมือ ล้างมือให้สะอาดชื่นใจ
ช่วงมาร้องเพลงกันเถอะ เพลงแปรงฟันกันเถอะ
หยิบยาสีฟัน หยิบแปรงสีฟัน บีบยาสีฟัน ใส่แปรงสีฟัน แล้วก็บ้วนปาก บ้วนปาก
พร้อมหรือยัง เตรียมตัว
อ้าวแปรงแปรงแปรงชึกกระชับอ้าวชึกกระชับ แปรงแปรงแปรงชึกกระชับอ้าวชึกกระชับ วางขนแปรงลงรอยต่อ ระหว่างเหงือกกับฟัน ฟันบนก็ปัดลงล่างฟันล่างก็ปัดขึ้นบน ฟันบนก็ปัดลงล่างฟันล่างก็ปัดขึ้นบนส่วนฟันกราม ก็ถูไปถูมาชึกกระชับ ชึกกระชับ วางขนแปรงลงรอยต่อ ระหว่างเหงือกกับฟัน ฟันบนก็ปัดลงล่างฟันล่างก็ปัดขึ้นบน ฟันบนก็ปัดลงล่างฟันล่างก็ปัดขึ้นบนส่วนฟันกราม ก็ถูไปถูมา
แปรงให้ทั่วทั้งด้านในและด้านนอก
ฟันขาวสะอาด ยิ้มสวยสดใส สองวันต่อวันทำให้ได้ มาแปรงฟัน มาแปรงฟัน มาแปรงฟันกันเถอะ แปรงแปรงแปรงชึกกระชับอ้าวชึกกระชับ แปรงแปรงแปรงชึกกระชับอ้าวชึกกระชับ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภา อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภา อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภา บางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน คุ้มไม้ใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำพา อันบางเบา